ชุดผ้าไทยนะคะที่นางแบบของเราได้เดินนะคะเป็นชุดผ้าไทยประยุกต์นะคะตัดเย็บจากผ้าไหมย้อมสีลาวานะคะจากดินภูเขาไฟนั่นเองนะคะสวยงามมากมายเลยนะคะ
ครับคู่แรกของเรานะครับก็สวยมากแล้วนะครับกองเชียร์เชียร์ได้เลยนะครับดอกไม้มอบได้เลยนะครับบนบริเวณหน้าเวทีนะครับ
หนึ่งดอกกี่คะแนนคะ
ครับหนึ่งช่อสามคะแนนนะครับสามคะแนน
สามคะแนนเลยนะคะ
ครับผมจะแนบเงินสดมาด้วยก็ได้นะครับ จะแนบเงินสดมาด้วยก็ได้เราไม่ว่ากันถ้าไม่มีเงินสดสแกนได้นะครับสแกนได้
ค่ะ ค่ะเรานับเป็นคะแนนทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ครับผมเรานับเป็นคะแนนทั้งหมดครับผม
นี่เป็นคู่แรกนะครับ
มาในชุด
ผ้าไหมย้อมสีลาวานะคะ
ครับผม
ซึ่งทำมาจากดินภูเขาไฟนะคะ
สวยงามมาก
ดอกไม้มอบได้เลยนะครับ ดอกไม้มอบได้เลยนะครับ นี่ครับคู่แรกของเรานะครับ เราจะให้เดินคู่ละประมาณสามนาทีก็พอเนาะ
ครับผม
<laughs> ผมกลัวกลัวเวลายืดเกินสามทุ่มเพราะว่าหลังจากเดินแบบเสร็จแล้วเรายังมีวงดนตรีให้กับทุกท่านได้รับชมนะครับวันนี้ วงดนตรีคณะอะไรฮะ
อ่า
โจโฉ
โจโฉครับโจโฉ
อ่าโจโฉแบน
โจโฉแบน
อ๋อมาในเรา
นี่นี่มาแบนนะสมาคมนี่นะคนนี้ โจโฉแบน
<laughs> ไม่ใช่โจโฉกันเนาะ ดอกไม้มอบได้เลยนะครับ
โอ้โห
รอบนี้แล้วยังมีรอบต่อไปนะ
และแล้วเราก็ได้ นางงามมิสแกรนด์
นี่นี่ไม่ใช่ผู้ประกวดนางงามนะครับ
ก็
ครับผมเดี๋ยวที่เหลือก็ไว้มอบรอบสองก็ได้นะครับรอบสองเรายังมีนะครับและ
เสื้อผ้าไทยไม่ ไม่น้อยหน้าใครในโลกนะครับเสื้อผ้าไทยของเรานะครับมาดูนะครับท่านไหนที่จะถ่ายเป็นแบบออกไป
ครับผม
ครับ
ประกวดเดี่ยวนะครับเรามีสามรางวัลมีรางวัลเดินคู่รางวัลเดินเดี่ยวสำหรับผู้หญิงและรางวัลเดินเดี่ยวสำหรับชายนะครับใช่ครับ
อ๋อ ครับ อ่า สุภาพบุรุษเออครับผมก็มีสามสวยงามมากนะครับ
สวยงามมากๆนะครับ
แต่ว่าบางครั้งข้อมูลก็พิธีกรก็ไม่ได้นะครับข้างบน
ดอกไม้สามารถมอบได้เลยนะครับใครยังไม่มีสามารถซื้อได้ที่เต็นท์ฝั่ง ทิศตะวันทิศเหนือนะฮะฝั่งทิศเหนือของเวทีได้เลยนะครับ
ครับผม
ดอกไม้ช่อละห้าสิบบาท เงินสดก็ได้นะครับถ้าช่อดอกไม้หมด
เป็นเงินสดได้ก็
เงินสดเราก็รับ
ครับ
หรือว่าจะสแกนให้พิธีกรเราก็ยินดีอย่างยิ่ง
ครับเงินทุกบาททุกสตางค์เราถวายพระหมด
ค่ะหนึ่งช่อเท่ากับสามคะแนนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้นะคะ หรือว่าเงินสดนะคะห้าสิบบาทนะคะ ก็นับเป็นสามคะแนนด้วยกันนะคะ
ใช่ครับ
ก็ในระหว่างนี้นะคะ พี่น้อง
ประจำจังหวัดศรีสะเกษ
หนุ่มหล่อสาวสวย
สวยงามมากเลยนะคะ มาด้วยเสื้อแสวนะคะ ถือว่าเป็นผ้าไหมนะคะ ถือว่าเป็นผ้าทอที่สวยงามนะคะ ก็เป็นเอกลักษณ์นะคะของจังหวัดศรีสะเกษของเรานะคะ
ครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับนายหมอนธรรมบุตรนะครับมารับหลานด้วยนะครับข้างเวทีนะครับ บริเวณข้างเวทีหลานอยากกลับบ้านแล้วครับนายหมอนธรรมบุตรครับผมอยู่บริเวณแห่งนี้ไหมครับ มารับหลานด่วนนะครับผม
มามาบ้านน้อยๆเด้อบ้านน้อยๆฝากมาหาหลานหลานที่เมือง